ก็เริ่มกันไปแล้วนะครับสำหรับรายการ VCT 2023 Ascension Pacific รายการที่จะคัดทีมที่ดีที่สุดในแต่ละประเทศของโซน Pacific เพื่อหาเพียงหนึ่งทีม ที่จะได้โปรโมทเข้าสู่แฟรนไชส์ลีกอย่าง VCT Pacific League ถึง 2 ปี และพิเศษสุดๆเลย คือรายการนี้เนี่ย Riot Games เลือกมาจัดงานออฟไลน์ที่ประเทศไทยบ้านเรานั่นเองครับผม โดยการแข่งขันครั้งนี้จะมีทั้งหมด 10 ทีม ได้แก่ อลังกูตัน จาก South Asia Naos จากฟิลิปปินส์ xerxia จากประเทศไทย Fancy United Esports จากเวียดนาม Bleed Esports จากมาเลเซีย and สิงคโปร์ Scars จากประเทศญี่ปุ่น Bonkers จากโอชิเนีย D Plus Gear จากเกาหลีใต้ One Team Esport จากฮ่องกงและไต้หวัน และ Boom Esport จากประเทศอินโดนีเซีย ในวันเปิดสนามวันที่ 28 มิถุนายน คู่เปิดสนามนั้นเป็นการเจอกันของทีม xerxia esports ทีมเจ้าบ้านจากประเทศไทย และต้องมาเจอกับ One Team Esport ทีมจากฮ่องกงและไต้หวัน โดยในแผนที่แรกนั้นอย่าง Ascent เป็นทางทีม One Team Esport เนี่ยเลือกมา เริ่มเกมมาเนี่ยเป็นฝั่งของ One Team ที่ได้ออกนำไปถึง 3-0 ราว ด้วยความร้อนแรงของเสี่ยวอื้อที่เล่น Duelist อย่างเจ็ตได้ดุดันสุดๆ
ต่อมาโลเล็กกระสุนต่อต้องเตะไปก่อนแล้วเสี่ยวอือมาได้เอ็กซี่โอ้โหเสี่ยวอือเขายิงยังไงตรงนี้เฮ้ยแล้วเสี่ยวอือมา double headshot เลิศมาแล้วดามตัวเองมาแล้วเบรสต่อมา เสี่ยวอือท่านผู้ชมเสี่ยวทั้งฮอเหมือนกัน
ก่อนที่ทีม xerxia เนี่ยจะตั้งหลักได้ และกลับมาเก็บ Thrifty ได้บ่อยครั้งมากทำให้ในครึ่งแรกนั้น จบไปที่สกอร์ 7-5 ราว สลับกลับมาในครึ่งหลัง xerxia เนี่ยสามารถขึ้น match point ไปได้ก่อน แต่ทาง One Team เนี่ยก็ไม่ยอมเอาง่ายๆ ตีเสมอกลับมา 12-12 ราวทำให้ต้องขึ้นไปเล่นกันต่อใน overtime และสุดท้ายแล้วนะฮะก็เป็นฝั่งของ xerxia ที่ปิดเกมไปได้ด้วยสกอร์ 14-12 ราวทำให้ในแผนที่แรกนั้นเป็นชัยชนะของ xerxia นั่นเองครับ ในแผนที่ที่ 2 อย่าง Haven เป็นภาพของทาง One Team เนี่ยที่ทำได้ดีกว่าเอามากๆ ขึ้นนำไปก่อนที่สกอร์ 10-6 ราว โดยมีเจ้าเสี่ยวอื้อคนเดิมเนี่ยเพิ่มเติมคือมีเจ้าเหวยเนี่ยที่ลั่นไม่หยุด ก่อนที่เกิดปัญหาทางเทคนิคทำให้ต้องหยุดเกมเป็นเวลานาน
อยอ่ะยังไม่ full buy ด้วย
ถูกต้องครับมาดูครับวินเนอร์รอจังหวะเรนนี่ยิงทิ้งไปก่อน เอาละท่านผู้ชมครับ น่าจะเกิดปัญหาขึ้นนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวต้องรอสรุปจากทางทีมงานครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับแต่
เป็นปัญหาที่เราไม่ได้คาดคิดนะครับเดี๋ยวต้องรอสักครู่หนึ่ง
แต่พอกลับมาแข่งขันกันใหม่ เครื่องที่กำลังร้อนแรงของวันทีมเนี่ยแผ่วลงทำให้ xerxia ตีสกอร์กลับมาได้จนเกมเนี่ยสูสี ก่อนที่สุดท้ายจะเป็นวันทีมที่ปิดเกมนี้ไปได้ด้วยสกอร์ 13-11 ราว และต้องไปตัดสินกันในแผนที่สุดท้ายอย่างแผนที่บาย ในแผนที่สุดท้ายนี้เป็นอีกครั้งที่เซอร์เซียเนี่ยโดนนำไปก่อน แต่พอตั้งตัวได้ พวกเขาก็เก็บ win มา และพลิกกลับขึ้นนำจนจบครึ่งแรกไปที่สกอร์ 8-4 ราว โดยมี ace แรกของรายการ เป็นทางฝั่งของ Alert จากทีมเซอร์เซียเนี่ยที่ทำไปได้ในช็อตนี้
เฮ้ย
อ้าวแต่ว่าเปิดมาได้ครับอเลิร์ได้ winner
อเลิร์ตเฟอร์รารี่พีคเฮ้ย
อุ้ยและอเลิร์จะ ace แรกหรือเปล่าฮะ
อเลิร์ตโทษทีฮะที่เท้าติดสเก็ตหรือเปล่า
โอ้โห
อเลิร์ตท่านผู้ชม
ace แรกส่งเซอร์เซียขึ้น match point ครับ
ก่อนที่สุดท้ายแล้วจะเป็นฝั่งของเซอร์เซียที่ปิดเกมนี้ไปได้ด้วยสกอร์ 13-11 ราวทำให้เซอร์เซียเนี่ยคว้าชัยชนะแรกไป และ MVP ในเกมนี้ก็ตกเป็นของโรเล็กซ์จากทางเซอร์เซียนั่นเองครับผม ส่วนคู่ที่ 2 ของวันเป็นการเจอกันระหว่าง Now Esports จากฟิลิปปินส์ต้องมาเจอกับ Fancy United Esports จากเวียดนาม โดยเป็นทางฝั่งของ Now Esports ที่เป็นฝั่งชนะไปที่สกอร์ 2-1 แผนที่ ซึ่งโดน Fancy United เนี่ยออกนำไปก่อนในแผนที่ Fracture ที่สกอร์ 9-13 ราว ก่อนที่จะพลิกกลับมาชนะใน 2 แผนที่รวด อย่าง Pearl ที่สกอร์ 13-10 ราว และ Ascent ที่สกอร์ 13-6 ราว ส่วน MVP เนี่ยตกเป็นของเจ้าเซนยอคาวนั่นเองครับผม และคู่สุดท้ายเป็นการเจอกันระหว่าง Score จากประเทศญี่ปุ่น และ Bonkers จากโอชิเนีย เป็นฝ่ายของทีม Scores นะครับผมที่เอาชนะไปได้ 2-0 แผนที่ โดยในแผนที่แรกอย่างบายนั้น Bonkers เนี่ยเป็นฝ่ายนำออกไปได้ก่อนถึง 5-0 ราวด้วยกัน ก่อนที่จะโดนสกอร์เนี่ยเปิดโหมดร่างทอง เก็บ win กลับมาได้ถึง 11 ราวรวด ก่อนที่จะปิดเกมไปที่สกอร์ 13-6 ราวแบบสุดโหด เช่นเดียวกันกับแผนที่ Fracture นะฮะและ MVP ของคู่นี้ก็ตกเป็นของเจมคินจากทางทีมสกอร์นั่นเองครับผมแม่ในวันแรกเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะมีติดขัดกันเล็กน้อยในเรื่องของเทคนิค แต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผม แต่ในเรื่องของความมันเนี่ยต้องขอบอกได้เลยว่าดุเดือดอย่างสุดๆ แล้วก็อย่าลืมนะฮะไปติดตามเชียร์ทีม Xerxia esports ทีมไทยหนึ่งเดียวที่แข่งขันกันอยู่ในรายการนี้ด้วย หรือถ้ามีทีมไหนที่ชอบ แล้วมีบัตรไปงานได้เนี่ยก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันด้วยนะถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์มาพูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันต่อไป หากผิดพลาดประการใดก็กราบขอพระอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไป